ครับผมสวัสดีครับผมกับเลิกงานอีกคือเก่าครับผม พริกแล้วก็กระเทียมหัวหอมครับผมพริกแดงพริกเขียวเนาะ แมงดา จีครับผม นี่แมงดาจีใส่สามโตเลยพี่น้องมื้อนี้สิมาป่นปลาดุกครับ ป่นปลาดุกตัวหนึ่งเนาะต้มใส่น้ำปลาแดกเรียบร้อย ตัวนี้ก็สิมาย่างครับผมย่างปลาดุกสองโตแล้วก็ ตำบักถั่วครับผมตำบักถั่วย่างปลาดุกเนาะกับป่นปลาดุกใส่แมงดาครับ นี่เป็นบักเขียบ ท่านสุกดีครับสุกแต่บักม่วง
เรียกน้อยนะน้อยโหนง
นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ข้างเผือน้ำปลาร้าเขาย่างอยู่ครับ
ผักกระเดา
เดี๋ยวสิมาตำพริกแล้วก็แกะปลาใส่ครับผมเห็ดป่นปลา แล้วก็ลวกผักกระเด้าพี่น้องเอ้ยผักกระลงเทียมครับ นะครับขั้นตอนนี้เขาก็แกะก้างออกเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวสิมาตำแมงดาก่อนพี่น้อง นี่ครับแมงดาสามตัวครับผมตัดตำแมงดาก่อนเด้อพี่น้อง จีหอมๆครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้สุดยอดครับ แต่ป่นปลาดุกนี่ก็ ก็มันแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยใส่แมงดาเข้าไปน้ำแข็งคัก นี่ เดี๋ยวมาโขกครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ตัวที่เราเผาไปเลยครับผมหอมแล้วก็พริกกระเทียมครับ นี่ ก็โขกอีกครับผม รสชาตินี่ผมเสียวจัดๆเนี่ยเด้อพี่น้อง ออกเผ็ดๆเนี่ยครับผมปน นี่ครับขั้นต่ำจังซี่นี่ปรุงไอ้ น้ำปลาแล้วก็ผงนัวลงไปนี่เป็นแจ่วเลยครับแจ่วแมงดา แต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำปลาแดกตัวนี้เรามีน้ำปลาแดกแล้วก็ปลาดุกครับผม มันก็เลยเป็นป่นปลาดุก ใส่แมงดาครับผม น้ำปลาร้าเรามาใส่ทีหลังครับ สิมาเจ็ดมันเรียบเข้ากันดีๆครับให้เนื้อแตก หยอดไปเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนยาวบ่
บาดนี้ก็สิ
ตอนยาวใด
ตำถั่วครับผมย่างปลาดุก นะครับหลังจากนี้เราก็ใส่น้ำต้มปลาแดกตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ใส่เลยแต่ว่าผมสิเฮ็ดแบบว่าน้ำไหลจักหน่อยเด้อพี่น้อง ว่าเขาจ้ำครับผม เอาลงล่างแห้งบ่ได้ดอกเดี๋ยวกดฉี่จัดการ <laughs> น้ำท่วมทงจักหน่อยครับผมปนผม ผักจ้ำข้าวเหนียวฮ้อนๆตุ้ยเนาะพี่น้อง นะคนก็เฮ็ดแข็งๆครับผมป่นแข็งๆแต่ว่าผมบ่แข็งเด้อ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ท่านได้ปรุงครับ ใส่อีกจักหน่อยเนาะ น้ำ จักเติมหนึ่งครับผม นี่ แล้วก็ตามด้วยผงนัวครับ นี่ครับผม น้ำปลานี่เราจะฝ่าใส่ครับผมเพราะว่า
กินอย่างลูกบ่หืม
น้ำปลาแดก ก็เฮาก็อยู่ในนี้อยู่
กินมานี่แล้วพี่อาชิ
ใส่ละผัก หอมเปรี้บ่มีครับ ใส่ใส่ลงไปเลยต้นหอมแล้วผักชี น้อยๆครับ ที่เหลือก็ไว้ตกแต่งหน้า หอมแห้งพี่น้องเอ้ย ให้กินออกเข้าไปเด้อ รสจ้าจานเด้อพี่น้อง สุดยอด นี่ละป่นลูกอีสานครับหอมๆเลยทั้งหวานปลาดุกทั้งหอมแมงดาทั้งเผ็ดบักพริก โอ้เข้ากันครับโอเคครับพร้อมเสิร์ฟ นะครับโอ้ย โอ้ป่นกินสี่บาทพี่น้อง จัดหนักเลยครับ โอเค นี่ครับผมสีสันป่นครับอืมเป็นตาแซ่บว่ะพี่น้อง ผักโรยลงไปครับผม นี่ ตกแต่งหน้าเล็กน้อยครับ นี่โอ้ ใบสะระแหน่ ใส่ไป ใส่ไปครับ นี่ เรียบร้อยครับผมโอ้ หน้าตาป่นลูกอีสานในต่างแดนครับแซ่บๆครับผม เดี๋ยวมาตำถั่วพี่น้องมันย่างปลาดุกเขาก็สิเรียบร้อยแล้ว นะครับตำถั่วครับอยู่นี่ก็สิมีพริกเอ่อ แห้งพริกสดแล้วก็กระเทียมครับผม น้ำตาลปี๊บน้ำพี่น้อง ทำให้มันแตกเลยครับน้ำตาลปี๊บ ตามด้วยกะปิครับผม นี่กะปิใส่เลย เอาสิโขลกพวกนี้ก่อนพี่น้อง เครื่องปรุงเขาสิปรุงทีหลังครับ หัวหอม ใส่เลย ตามด้วย นี่ขาดบ่ได้ครับบักถั่วเพราะว่าตำถั่วนะ คันขาดบักถั่วบ่แม่นตำถั่วพี่น้อง นี่ ข้างนอกก็พายุเข้าครับลมแห้งๆครับรถก็บ่เห็นทางดอก ค่อยๆ ไปค่อยๆมาเอาครับน้ำตาลครับผม ผงนัวครับ ยั่วเลยพี่น้องเอ้ย พอบอกฮงเอ้ยพอบอกไอ้ถั่วเขาแตกจักหน่อยครับแล้วก็ค่อยปรุงนะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ นะครับ มะเขือเทศครับผมใส่เลย ขั้นตอนนี้เรามาปรุงมาใส่พวกนี้ได้ครับผมเพราะว่า บักถั่วเราได้การละ
ต้มน้ำอะไรอ่ะ
โอเคต้มน้ำปลาแดก
ต้มใส่หยัง
ต้ม ใส่พริกผงนี่แหละ ปิดไว้นะหอน น้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาร้าเจ้าเก่าล่ะครับผมใน ตำทะลุครับผม
ตำทะลวง
ตำทะลุเนี่ยปรุงรสปลาร้าปรุงรสแล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ ใส่เลย โอ้สุดยอด น้ำปลาจักหน่อยครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยไปใส่เสีย <laughs> แซ่บ คือเก่า รสจัดจ้านครับผม ออกหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆหอมๆเผ็ดจัดครับ นะครับอืม ตอนปลาร้าเขาบ่ได้ใส่ครับ จัดจานแห้งตกแต่งหน้าเนี่ยจักหน่อย นี่ครับโอเค พร้อม มาเด้อพี่น้องเอ้ยได้เวลาแล้วครับผมผักกระเดาลวกพี่น้องเอ้ยบักถั่ว ได้เป็นต้มปลานิลครับผม ต้มปลานิลเมื่อวานครับบ่ได้ทายเนาะ นี่ป่นปลาดุก ต้มน้ำปลาร้าครับผมถือว่าเขามาใส่ป่นนั่นแหละแต่มาใส่ผักแล้วก็ ใส่พริกผงครับผม ตำถั่วพี่น้องเอ้ย ย่างปลาดุกข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับแซ่บๆนี่กันครับผมหลังเลิกงานพี่น้องเอ้ย
ปลา
มาครับผมแซ่บๆนี่กันหุ่นโอ้ยปลาดุก ย่างปลาดุกพี่น้อง
นั่นมันกินป่น
บกล้าดอก โอ้ยร้อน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 
ชี่กินแล้ว น้องให้ยังงำมือ
นอนกับดินเนอร์ได้ห้อง
กินเยอะ
ใช่ไหมลูก พี่โนโกหกไหม
ๆมาเด้อครับแซ่บๆนี่กันพี่น้องเอ้ย อย่างมักใส่ซอสน้ำครับหอมๆ
พรุ่งนี้เราไปโรงแรมบ่
ไป
ไปอยู่
ถ้าพายุไม่เข้า
ถ้าลมแรงก็ไม่ต้องไป
นี่ครับต้มน้ำปลาแดกครับผม
อากาศไม่ดี
น้ำปลาร้า อืม หวานครับ
ไม่รู้ว่ามันจะลงถึงตอนเช้าเหรอ ถ้ามาขับรถกลับมาไม่ได้
มา
เพราะไม่รู้ถนน ลงข้างทาง
พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ
ดีนะมันถอยขึ้นได้เกือบโทรหาป้าปิดแล้ว มันถอยขึ้นได้พอดี
นี่
มามาหมอไปทำงานที่หนองคาย
โรงแรมไม่มีงาน
มาแซ่บๆอืม
ไม่ ก็หางานตรงไหนทำมีโอเยอะก็ได้เงินเยอะ แต่ว่าจะนวดใช้เปลืองไง
อืม
นอกกับทุกที่ใช้เปลือง
ไปออกข้างนอกบ่
อืมไปที่ไหน
ไปบ่ ไปบ่
จะย่างลบพื้น
มา
ปิวทั้งคนทั้งหมา <laughs> พี่น้อง
แบบนี้ไม่ปิวหรอก
ใหญ่แห้งเปลือกเนี่ย
อืม มันใหญ่มากป่ะปิ๊
เนาะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นไม่เจอนานแล้ว
ใหญ่เลยเด็กใหญ่ยางแห้งเลย
ใหญ่มากเป็นหมาตำรวจเลย
อ๋อมันก็มาตำรวจนะ
ใหญ่
เดี๋ยวแต่มันเป็นแบบหมาตำรวจเลย
เหม็นก็น้องโต
มาตำรวจ
ตบหัวน้อง ไม่ไม่หายน้อง
เพราะมันพันอาเซีย
แบบแบบนี้เป็นแนวอันนี้
เปี้ยเหนือเล่นกับน้องปีใหม่นะให้
อืม
ไม่ห่วงเฮือนเจ้าของ
ไปซื้อมาหาห่วงเลย
เหือนหมักหมู
แซ่บปะ
อืม
กินก็หลายงานมันมันบางครั้งที่แบบมาหมาบอก
ไม่รู้ไม่นับหอ
อืม ฉันบอกว่ามาหมาอยู่ในตู้เย็นด้วยในตู้อันนี้ก็บอกว่ามีมาหมา
ลมแห้งแห้งพี่น้องเลย พายุเข้าครับ
มันผักไปผักตรงเทียงเนาะ นี่กลับมาอีก
เรามีน้ำวันนี้แล้ว
สุดยอดลมเลย จะต้องกินน้ำเขียวเหรอ
อือฮึ
กับหิมะ
อือฮึ
อืมเก็บมาจะใส่หิมะมันแมวเหี่ยวใส่เหรอ
นั่น
เก็บเอาตัวตกใหม่เด้อ
แบบไปทัวร์ทีบเลย
นี่เราเก็บอันตรง ตกไหม
ครับ ต้มปลานิ่นแซ่บๆ
มันตกอยู่บอกไม่มีหิมะตกหรอ ไม่แต่มันปลิวขึ้นจากข้างล่างไปข้างเรื่อง
ขัวพริกใส่หอมๆครับ ช่วงว่านบ่ได้ถ่าย
ถ้าลมแบบนี้ก็
เมื่อกี้ เมื่อกี้ยับกับเต
ถ้าลมแบบนี้ก็ไม่ต้องไป
ฮะ
ถ้าลมแบบนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปโรงเรียน
บ่ต้องหาได้ยินอยู่ก็ทำเป็นหา
อืม
ฮะ ไม่ได้ยิน
มันไปบ่ได้ตรงมันล่มบ่ค่ะ
ฮะ
ลองเอาเส้นข้าวปุ้นมากิน
ตัวนี้ก็แซ่บ
เป็นข้าวปุ้นซาว
อ้าวคือกัน
ซาวน้ำปลาแดกนี่
เต้บ่แม่นหยังเลยพี่น้องไปกินอยู่สนามไอ้สอสนาชัย บุรีรัมย์แม่นบ่
อืม
บุรีรัมย์ครับเอาไก่ไปกินมาจำตะกี้พี่น้องทาง แถวสนามบุรีรัมย์เพิ่นต้มให้ซีมเบิ่ง
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
โอ้มาไกลปานก็ยังได้กินต้มน้ำปลาแดกเพิ่นว่าเด้ <laughs> พากันเว้าอยู่พี่น้องมาไกลปานก็ยังได้ต้มกินน้ำต้มปลาแดกกับปลาดุกว่า
ดูหน้าน้องด้วย
กินไปกินมาแล้วแซ่บเด้ล่ะครับบัด ข้าวเจ้าเนาะ แซ่บอีหลีอยู่หม้องสนามไก่ สนามไก่สอสนาชัยครับ
ดีน่าได้ไปปะ
ไปอยู่มั้ง
เดี๋ยวก็ไปสู่สนามมันล่ะ
แม่
ไปตัว ทำไมจะไม่ได้ไป
คนนั้นชื่อไปนะ
จิโน่
อืม
จิโน่ไม่ได้ไปเน้นดูไก่จิโน่เน้นไปเดินซื้อกินอย่างเดียว
ไปกินลูกชิ้น กับพี่หญิงบ่
อืมฮอทดอก ที่ไทยมีพื้นเสือขายปะ
นี่ ทำออก มันก็มีฮอทดอกอยู่
ฮอทดอกที่ไทยที่เซเว่น
อือฮึ
อร่อย ที่เขยา
อืม อืม
แซ่บอีหลีพี่น้อง
กินตับหมดถ้วยหมดใหญ่เลย
ต้มใส่ปลาดุกครับ แล้วห้อยพริกผง
ใน กินภายนี้
เนาะ เออนั่นนี่ห้องใส่ผู้นั้นก็ใส่ผู้นี้ อืม
อืม
อะไร จิโน่ทำเนาะ
ไม่มันกัดเซียนที่หรอ
อืม
จิโน่ทำเนาะ
เดี๋ยวก่อน
แต่ขึ้นน้ำหมามือนอน กูสี่แม่แง่แง่ในข้อในข้อ น้ำมันน้ำมันก็
เรียบเกมเรียบเกม
อืม
อย่าเล่นนะ
ไปหยองเห็นอย่างเงี้ย
อะไร
มันนอนแหง่มาหมามันหนาวลม
เรียบกินเป็นอย่าง
เสียงลมก็ต้นนอนไม่หลับ พัดที่อันนี้หน้าผากเฮือบเฮือบเฮือบเลย
ว่าบางเอ้ยสองหัว
มันนอนนอนกวนสอดสอด
ใน
ป้าปีก็ดิ่นดื้อๆกับบ่ไปลูกปีด มันหมาแล้วไปปีศาจนอนบันได
มันร้อน
ดีนะที่มันพัดสโน เราเราไม่ได้ผูกหน้าต่างในห้องน้ำเมื่อคืน
อืม
ผัดไข่ด้วนบ่ผ่านมากว้างไว้ดากรถ
ที่เมืองนั้น ในเมือง
มันพัดออกห่างถนนเยอะ
เอาไปอยู่บ่
ฮึฮึฮึ
อืมก็หมกแตงทั้งหลาย ต้องฉีกกินผักมันหนึ่งนิดเดียว อืมไม่กินแตงหรอก
ให้มัน
มีคนกดไลค์ใน TikTok ว่าปี สองร้อยแปดสิบเจ็ดรวมกัน
กดไลค์อะไร
ใน TikTok
ก็ไปลงอะไร
เขาบอกก็ไปดูที่เหรอ
อืม ก็เปลี่ยนลงอะไร
มันไม่ได้เข้าไม่ได้ที่หนองฟ้าไป
อืม ไปดูที่เหรอ
ก็เปลี่ยนลงอะไรก็เปลี่ยนก็ลงไก่ แล้วก็ปลา
ก็เดี๋ยวต้องติดตาม คน ไทยเยอะ กับคนไอซ์แลนด์
ไปติดทำไมล่ะ
เพราะว่าเขาจะได้ติดเขาเขาก็จะได้ follow ป๊อปปี้
อืม
แล้วแต่ใครจะดู
ป๊อป ป๊อปปี้ป๊อปปี้อยากให้เขา
อืม
follow แล้วป๊อปปี้ไม่ follow เขาอีกเห็นป้ากันเหรอ
จะไปดูเขาทำไม
ถ้าเปลี่ยนงานดูแต่ผู้สาว
อืม
ใน TikTok
อืม
ป้าปียังไม่ได้ดูนะ
เพราะว่ามันจากผู้สาวขึ้นลงกับ TikTok
อืม
นะ
เออยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม
<laughs> หัดให้ป้าปีน้อยสัน ป้าปีทำยังไม่เป็นเลย
ไม่เป็นไร
คือข้าวเหนียวจำทุเรียนแน่จะได้มันเนี่ย
อืมกินเลยกินเลย
อืม
ต้องมาจำเบิร์ดได้หรือเปล่า
เอาไว้ให้กินแล้วบ่กินเดี๋ยวเดี๋ยว
จำเลย อืมเอามา
ขนมมันมาถึงแล้วขนมโบราณ
อืมน่าจะของลุงให้ลุง
ขนมโบราณอะไร
โทรหาป้าเจี๊ยบบอก ปวดก็นอกแค่แรกก็นอกแค่แรกป้าเจี๊ยบว่า
เออ
เล็ก
เดี๋ยวน้ำมันขึ้นมา
กว่าเป๊ปซี่เท่านี้เนี่ย
ๆอืม
เนาะ
โบราณจริง
โบราณ
ๆรออันนี้ป้าบีไปถึงก็ส่งมาแล้ว
อะไร
เขาคุยป้าบี
เพราะปิดสั่งเขาควรจะมาขาย ก็จะเดี๋ยวขายดีอยู่ด้วยล่ะ เนาะไปไว้หันสิถึงมั้ง
เอา ไม่บอกนะ
อืม
อะไร
อะไรสันโอ้
อะไรสัก
ออกมาเลยออกมาข้างนอกเลย เอาหนังสือมาอ่านก่อนนะ
อ่ะขโมยไป ว่าจะเผ็ดนี่เผ็ดต้มปลาแถวเลย อืม
ต้นกระเพชรนี่แหละ ฮะเขาให้ออกมาอีกระบบมันหืม
เขาเดือดเขาสับ
หืมเขาให้ออกมาเดี๋ยว
แกน้ำป่นเขาสื่อๆน่าเป็นหอมใจ
นี่มา
เฮ้ยเฮ้ย มึงอ่ะ เผ็ด
เดี๋ยวไปเน้นอีกตัวหนึ่งครับ หมู่บ้านก็ต้ม ว่าสิเอาไป หนึ่งมา
ก็เอาปลาเผ็ด
ป้าคือบอกค่อยอิ่มครับ
ไม่อยากมาเอง
คืออิ่มบ่เป็นแนวครับแกมนะ ต้องหนึ่งเจียวแมงดานะ
แต่เขาจิ้มน้ำในปลาเออ เจ้าข้าม หมักเลย
เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่
ว้ามันจะเป็นอย่าง อืม
เนื้อมาป่นพี่น้อง <laughs> ว่าไปดูด
เผ็ด
<laughs> เด็ดแล้วมื้อเช้า
ไม่ข้าว
หืม หืม
กินตับเบิร์ดถ้วยมันไง พูดถึงหิวคืออะไรบอก
ไปหามาเพิ่นไป พอแล้วพอแล้ว
เนื้อปลาเบิด
แฮงแฮงเป็นต้มปลาดุกหน้าแฮงแซ่บเลยพี่น้องต้มน้ำปลาไอ้ลานี่ แฮงเข้ากันเลย ถึงบ่น้อพี่น้องเอ้ยบักม่วง เอาไปกินมื้อใหม่
มันบ่ทันเทียอันนี้แต่เทียค่ะ ถึงมาหวาน นี่บอกทุเรียนเอาคนละใน กินกินหน่อย
อร่อยหวานก็แบบ มาเด้อพี่น้องเอ้ยคุณครับโอ้แซ่บๆเหมือนกันครับ
เสียงลมไหมลูกเห็นไหม เสียงลม
เดี๋ยวมาตบด้วยของหวานจักหน่อยครับผมทุเรียนจักหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผมแซ่บๆคลิปนี้ สวัสดีครับ